ต้นนี้หอมมากเลย
โอเค action ค่ะ
ค่ะ ต้นนี้นะคะเรียกว่าต้นมานูค่านั่นเอง หลายคนคงเคยได้ยินน้ำผึ้งมานูค่าใช่ไหมคะ ต้นนี้เนี่ยมีคุณสมบัติที่สามารถจะออกดอกได้ทั้งต้นเลย แล้วก็ถ้าที่ประเทศไทยก็สามารถออกได้เรื่อยๆเลยค่ะ คุณสมบัติเอ่ออากาศของประเทศไทยเนี่ยเหมาะมาก เดี๋ยวจินจะให้ดูสักดอกสองดอกมันมีอยู่นิดเดียว นี่ ขออนุญาตเด็ดดอกละกัน นี่เป็นอย่างนี้เลย สีขาวบ้างสีชมพูบ้างสลับกันนะคะ ค่ะ กลายเป็นว่าต้นไม้เนี่ยพวกนี้สามารถออกดอกแล้วเป็นแหล่งเกสรให้กับผึ้งได้ ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงผึ้งตามต้นไม้เหล่านี้ มันจะมีความพิเศษพิเศษมากในเรื่องของคุณสมบัติของน้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้งที่ได้มาจากต้นมานูค่าเนี่ยเขานิยมกันมากที่นิวซีแลนด์นะคะ ถ้าที่นิวซีแลนด์จะเห็นขวดน้ำผึ้งเลย เขาจะเขียนว่ามีค่า ยู เอ็ม เอฟ ซึ่งมันเป็น Unit Manuka Factor แล้วสามารถไอ้ unit เหล่านี้สามารถบอกว่าคุณภาพของน้ำผึ้งนี้เนี่ยมีความแท้มากแค่ไหน หรือมีคุณสมบัติในการฆ่าเชื้อแบคทีเรียเยอะมาก บางทีเนี่ยเขาเอามาใช้เป็นยาปฏิชีวนะด้วยซ้ำที่มาจากธรรมชาติโดยตรง ไม่ว่าจะรักษาบาดแผลเล็กๆต่างๆ เอามาใช้ในเชิงการแพทย์เยอะมาก เพราะว่าคุณสมบัติช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียนี้สูงมาก ถ้าเทียบกับน้ำผึ้งทั่วไปคนก็รู้อยู่แล้วว่ามันสมานแผลได้ดี แต่ถ้ามาจากน้ำผึ้งมานูค่าคือประมาณร้อยเท่าของน้ำผึ้งทั่วไปเลย อันนั้นคือเป็นเหตุผลว่าทำไมน้ำผึ้งมานูค่าเป็นที่นิยมมากนะคะ แล้วเราก็จะทดลองปลูกดงเหล่านี้ล่ะค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะใช้ผึ้งผึ้งไทยเราบ้างผึ้งชันโรงบ้าง เพื่อจะได้มาชิมรสชาตินะคะว่าเป็นยังไง จริงๆต้นพวกนี้ก็ไม่แพงนะคะ เราก็ได้มาพอสมควรเลย แล้วก็ใบมันเฉยๆเนี่ย ก็กลิ่นหอมแล้ว เอาไปทำชาได้ด้วย กลิ่นแบบชัดมากเลย เหมือนเราดมพวกโรสแมรี่หรือไทม์อะไรพวกเนี้ย อืม รอดูเลย ดอกเริ่มออกแล้วค่ะ